สวัสดีนะครับ ตามชื่อคลิปเลยวันนี้เรามาดูกันดีกว่าว่า สิบเอ็ด ตัวละครที่ผมคิดว่ามีโอกาสมากๆเนี่ยที่จะได้ tier สี่ภายในปีหน้าปี สองพันยี่สิบสี่ นี้เนี่ยมีตัวอะไรบ้างนะครับ คลิปนี้น่าจะลง วันที่ หนึ่ง มกราเนาะก็ภายในปีนี้แหละ มาดูกันดีกว่าว่าผมจะเดาถูกทั้งหมดกี่ตัวนะครับ ก็ ตัวละครทั้งหมดนี้นะครับมาจากการเดาล้วนๆ จากการที่พอที่จะแบบเล่นเกมมานานแล้วอะมันมีเหมือนสัญชาตญาณนิดนึงนะผมว่าผมว่าผมน่าจะเดาถูกในระดับหนึ่งเลย คิดว่า อาจจะเดาถูกเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยด้วยซ้ำนะครับ ก็ค่อนข้างมั่นใจแต่ว่าเดี๋ยวก็ต้องรอดูนะครับว่าผมจะ ทายถูกจริงหรือเปล่านะครับ แต่ก่อนอื่นเลยนะครับ อยากจะขอสวัสดีปีใหม่พี่ๆน้องๆทุกท่านนะครับ ที่ลงเข้ามาดูคลิปนี้หรือว่าเป็นผู้ติดตามช่องนี้อยู่แล้วนะครับ ก็ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ เงินทองไหลมาเทมา ปรารถนาสิ่งใดก็ได้สิ่งนั้นนะครับผมอยู่กันยาวๆกับเกมที่เรารักนะครับผมอยู่สนับสนุนเกมนี้ไปอีกนานตราบเท่านานเลยนะครับผมก็ นั่นแหละใครสุ่มอะไรนะครับ จะเป็น Artifact Gear การ์ดพรีเมียมอะไรเงี้ยหรือว่า Craft ดาวเองก็ตาม ขอให้ได้ option ดีๆนะครับ ขอให้ดวงดีๆ ภายในปี สองพันยี่สิบสี่ นี้นะครับ ก็โอเค ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวไปดูกันเลยว่า สิบเอ็ด ตัวละครเนี่ยมีตัวอะไรบ้างนะครับอ๋อแล้วก็ลืมอีกอย่างหนึ่งนะครับ สิบเอ็ด ตัวละครนี้นะครับ จะไม่รวมตัวละครที่จะมีหนังหรือซีรีส์เป็นของตัวเองเนาะเพราะว่ามันแทบจะการันตีอยู่แล้วว่าตัวละครเหล่านั้นจะได้ tier สี่นะครับ อันนี้จะไม่รวม Deadpool นะครับ จะไม่รวม Echo แล้วก็ Kingpin ซึ่งมีโอกาสจะได้ tier สี่เหมือนกันนะครับ ตัด สาม ตัวละครนี้ออกไป อันดับที่ สิบ ผมยกให้เป็นตัวของ Crescent นะครับ เป็นโอกาสที่ดีมากที่จะนำ tier สี่สายสีแดงผู้หญิงเข้ามาในเกมและ Crescent ผมคิดว่าน่าจะเป็นตัวแรกนะครับ เนื่องจากตัวละครมันเป็นตัว original ของเกมเนาะ แล้วก็ พี่ของนางอีก สอง ตัวเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นลูน่ากับชารอนเนี่ยได้ tier สี่ไปแล้วนะครับ ถึงคราวที่น้องจะตามพี่ๆสองคนไปได้แล้วเนาะ Crescent เนี่ยเอ่อตัวมันถ้าเกิดทำดีๆ สามารถเล่นได้ทั้ง พี วี พี และ พี วี อี เลยนะ เพราะว่าตัวละครมันมีทั้งสกิล Counter Attack เจาะ iframe อยู่ที่สกิลสองนะครับ และใน เอ บี เอ็กซ์ ก็ยังมีด่านของผู้หญิงสายสีแดงโดยเฉพาะนะครับ แล้วก็ Infinity Ultron นะครับ ด่าน เก้าสิบ ยังเป็นเงื่อนไข Combat Female อยู่ ซึ่งตอนนี้ยังไม่มีตัวไหนลงผ่านเลยนะครับ ก็เป็นตัวที่ผมคิดว่ามีโอกาสมาสูงมากๆเนาะประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าผมคิดถูกหรือเปล่า แต่ว่าถ้าเกิดมาเนี่ยผมว่ายังไงมันก็ meta ไม่ทางใดก็ทางหนึ่งนะครับ เพราะว่าอย่างน้อยก็น่าจะได้ลง เอ บี เอ็กซ์ หนึ่งวันนะครับ ก็เป็นตัวที่ผมไม่ได้ชอบเท่าไหร่ แต่ถ้าเกิดมาเนี่ยก็น่าจะได้ใช้งานแน่นอนนะครับ ต่อมาอันดับที่ เก้า นะครับ เป็นตัวของ Now Now เนี่ยผมให้อยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์แล้วกัน ค่อนข้างไม่ได้มั่นใจขนาดนั้นนะครับ Knull เนี่ยตัวละครมันเท่แล้วก็น่าเกรงขามมากๆนะครับ คือเป็นแบบ father of all the symbiote นะครับผมมีแฟนคลับค่อนข้างเยอะนะทั้งในไทยทั้งในต่างประเทศ และตัวละครมันสามารถเล่นได้หลากหลายมาก ด้วยความที่ว่า passive tier หนึ่งของเขาเนี่ยมี เป็น เอฟเฟกต์การตายคล้ายๆกับ artifact ของพวก Wolverine Magik Hela Sabretooth นะครับ คือมันมีอยู่ใน passive tier หนึ่งเลยเว้ย ไม่ต้องพึ่ง artifact นะ เพราะฉะนั้น artifact ของ Knull เนี่ยสามารถ ออกไปได้หลากหลายมากๆนะครับ ก็ตัวละครมันมี potential นะครับ แล้วก็มี possibility ที่จะสามารถทำให้ตัวละครมันแบบเป็น meta ได้ หลาย ๆ โหมดเลยนะครับ แทบจะทุกโหมดภายในเกมเลย PVP ก็ได้ PVE ก็ได้อาจจะเป็นเหมือน Jean Grey เวอร์ชันสอง เลยนะครับสำหรับปี สองพันยี่สิบสี่ แล้วก็คิดว่า หนึ่ง ปีครึ่งเนี่ยมันนานเพียงพอสำหรับที่จะทำให้ทุกคนคุ้นเคยคุ้นชินกับของ tier สี่ และตัวละครที่เป็น native tier สาม และได้ tier สี่ เนี่ย ตอนแรกอาจจะดูว่าเอ้ยใช้ของเยอะแน่เลยใช้เพชรเยอะแน่เลย แต่ผมว่าคนน่าจะโอเคแล้ว เพราะว่า tier สี่ มันถูก introduce เข้ามาในเกมประมาณ หนึ่ง ปีครึ่งแล้ว ผมว่าคนน่าจะรับได้และไม่ได้เร็วจนเกินไปนะครับสำหรับตัวละคร native tier สาม ที่จะได้ tier สี่ เนาะก็คิดว่าเป็นตัวละครที่น่าจะเท่มากๆ แล้วก็น่าจะมี Impact ในเกมมากๆนะครับถ้าเกิดได้ tier สี่ ขึ้นมา ผมก็ อยากให้มาเหมือนกันนะ แต่ ไม่ได้ hype ขนาดนั้นนะตัวต่อมาเป็นตัวที่ผมอยากให้มาสุดๆนะครับบอกเลยว่าผมเป็นติ่ง X-Men มากๆ และอันดับที่ แปด ของเราก็คือตัวของ El Sabanu นะครับหรือว่า Apocalypse นั่นเอง ซึ่ง Apocalypse เนี่ยอยู่ใน meta มานานมากนะครับ มันมา สองพันสิบเก้า แล้วก็เป็น meta ลากยาวมาจนถึง สองพันยี่สิบเอ็ด เลยนะครับ ปลายปี สองพันยี่สิบเอ็ด เป็น meta APX มา สาม ปีนะครับ เพิ่งโดน Kingpin เอาลง อืม แล้วก็ตอนมันมาแรกๆเนี่ยคนยังเอาพอไปลง PVP ได้ด้วยนะ ผมเลยคิดว่าตัวละครนี้เป็นตัวละครที่หนึ่งเลยมันใช้ของเยอะนะครับ แล้วก็ เป็น X-Men ที่ดูเท่มากๆอ่ะเออเป็น X-Men เมื่อ หมื่น ปีที่แล้วอะไรเงี้ย เพราะว่ามันขายได้หลากหลายรูปแบบนะ จะเอาให้มันไป PVP ก็ได้นะครับ เพราะมันก็เคยเป็น Meta PVP มาก่อน หรือว่าจะให้มันมาเป็น Meta Wildlife สายสีแดงของ ABX ก็ได้นะครับ เพราะว่าตอนนี้เนี่ย Doc Ock นะครับ ถ้าเกิด Collection คุณไม่ตัน คุณไม่ใส่เกมม่วง Brilliant เนี่ย ยากมากที่จะสามารถทำคะแนนได้ถึง สิบแปด ล้านนะครับ แล้วไหนจะไม่นับเรื่องการปรับเพดานในอนาคตอีกนะครับ Apocalypse เนี่ยสามารถเอามาแทนตัวอย่าง Doc Ock ได้เลยนะครับ แล้วก็ผม คิดว่า Netmarble อ่ะมันกึ่งๆทำให้ X-Men กลายเป็นตัวแบบพรีเมียมหรือว่ากลายเป็นเหมือนชนชั้นพิเศษเหนือกว่าตัวคนอื่นนะครับ เพราะลองดูแต่ละตัวดิ ถ้าเกิดไม่ใช่ตัวเติมไม่ใช่ตัว Native Tier สอง ก็จะเป็นตัวที่ต้องใช้อยู่เทศกาลนะครับ Iceman Storm Rogue Magneto Magik อย่างเงี้ย Professor X ก็เป็นตัวที่หายากนะครับ ส่วนตัวอื่นก็เป็นสายเติมหมดเลยนะครับ ตัวฟรีจริงๆ มีแค่กี่ตัวเอง Rogue เนี่ยเมื่อก่อนก็เป็นตัวฟรีนะ แต่ล่าสุด Netmarble ก็ทำให้กลายเป็นตัวเติมนะครับ มี Nightcrawler Bishop อะไรเงี้ยเหรอ หรือไม่แบบ Psylocke เนี่ยก็เป็นตัวของ Quest Epic นะครับ Strife ก็เป็นตัว Quest Epic Native Tier สอง ผมเลยคิดว่า Apocalypse เนี่ยหนึ่งเลยมันใช้ของแพงนะครับ ขายได้แน่ๆเออขายได้แน่ๆ แล้วก็เป็นตัวที่เท่มากๆ แล้วก็ถ้าเกิดอยากเอา Doc Ock ลงเมื่อไหร่เนี่ยผมเชื่อว่า Apocalypse เนี่ยน่าจะเป็น first choice นะครับ น่าจะมีฐานแฟนคลับเยอะพอสมควร ส่วนตัวผมเองเนี่ยอยากให้มามากๆนะครับ แต่ว่าโอกาสที่จะให้มาเนี่ยผมให้อยู่ที่ประมาณ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์แล้วกันนะครับ อันดับที่ เจ็ด นะครับ Sentry Sentry เนี่ยมีโอกาสมา ผมให้อยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์แล้วกัน เพราะหนุ่มผมทองของเราตั้งแต่ Sentry มาในเกมเนี่ย คนก็เรียกร้องหายูนิฟอร์ม The Void The Void The Void กันใช่ไหม ก็คิดว่ามีโอกาสมาสูงมากนะสำหรับ Sentry เพราะว่ามันก็เคยเป็นตัว Meta PvP แบบโคตรพ่อโคตรแม่ meta เลยช่วงหนึ่งนะครับ ไม่รู้สิ ผมแค่รู้สึกว่าตัวนี้เนี่ย ถ้าเกิดจะทำก็น่าจะน่าสนใจนะสำหรับสาย PvP นะครับ สาย PvP น่าจะตื่นเต้นน่าจะชอบกัน เพราะว่าเอาจริงตอนนี้ตัวละครมันก็ไม่ได้แย่ มันยังพอเล่นได้อยู่ด้วยซ้ำนะครับ ในแบบ PvP rank ต่ำๆหรือว่าใน เอ ซี ถ้าเกิดมาจริงๆเนี่ยได้ชุด The Void นะครับ ก็น่าจะเป็น วาย Light ใช่ไหมเป็น วาย Light สายสากล tier สี่ที่เป็น meta ใน PvP นะครับ ดูจากทรงแล้ว เพราะว่าใน PvE Sentry มันไม่เคยเก่งเลย มันเป็น meta PvP มาตั้งแต่ไหนแต่ไร ก็น่าสนใจแล้วกัน น่าสนใจไม่ได้มีตัวอะไรให้พูดเยอะเท่าไหร่นะครับ ตัวนี้แค่ ผมเชื่อว่าคนเรียกร้อง Sentry ค่อนข้างเยอะนะ เออ แล้วก็ถ้าเกิดมาจริงเนี่ย ก็น่าจะ shift meta ได้ในระดับหนึ่งเลยนะครับสำหรับ Sentry หกสิบเปอร์เซ็นต์ผมให้ประมาณนี้แล้วกัน ไม่ไม่สูงไม่น้อยเกินไปนะครับ อันดับที่ หก เชื่อหรือไม่เป็น X-Men อีกแล้วนะครับ อันดับที่ หก ผมให้เป็นตัวของ Mystique นะครับ Mystique หนึ่งเลยคือมันเป็นตัว Crystal War นะครับ ก็คือทำให้คนเสียเงินได้อีกแน่ๆ แล้วก็เป็นสายสีเขียววายร้ายนะครับ น่าจะเป็นสายสีเขียววายร้ายที่ผมอยากให้ได้ tier สี่มากที่สุดแล้ว แล้วก็ตัวมันไม่เคยได้อะไรเลยนะครับ มันไม่เคยมันไม่เคยมียูนิฟอร์ม หลังจากมันเข้ามาในปี สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ย คือมันก็เก่งมากนะ แล้วก็ค่อยๆ หายไปกลายเป็นตัว support แต่ว่าถ้าเกิดจะให้วายร้ายเขียวตัวแรกเป็น Mystique เนี่ย ผมว่ามันสมเหตุสมผลมาก เพราะว่าหนึ่งเลยมันสามารถทำให้เป็นยูนิฟอร์มเทศกาลก็ได้ ตัวละครมันก็ยิ่งจะดูพรีเมียมเข้าไปอีกนะครับ คือเป็น Crystal War ไม่พอ ต้องซื้อยูนิฟอร์มเทศกาลอีก เป็นยูนิฟอร์มเติมอีก แล้วก็ครับ เอ พี เอ็กซ์ ก็จะได้ไม่ต้องใช้ Green Goblin ก็ชอบส่วนตัวด้วยแหละ ผมว่าตัวละครมันสามารถทำให้ skill ออกมาได้หลายรูปแบบ เนื่องจากตัวละครมันเป็นตัวละครที่แบบ shape shifting อะเนาะ มันสามารถทำ skill เป็นตัวอะไรก็ได้นะครับ แล้วก็ skill awake ก็เป็น skill awake ของตัวเองนะครับ เออ เป็น skill awake ที่เป็น skill ที่ยังมีความ unique อยู่ ก็เลยคิดว่า น่าจะมานะ น่าจะมาชอบมากๆนะครับ ถ้าเกิดมาก็จะคือแบบดีใจมากๆ อวยเลยแหละ โอกาสมาผมให้มัน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะ อันดับที่ ห้า ก็คือตัวอย่าง มิสเตอร์ Fantastic นะครับ ผมว่าสายสีแดง ฮีโร่ มนุษย์หลังๆมันดูค่อนข้างเลอะเทอะนะ กัปตันอเมริกาก็ไม่สุดสักทางอะ Black Panther ก็คือเหมือนจะดีนะ แต่ว่าสุดท้ายก็ร่วงนะครับ Venom นี่ก็ไม่สุดสักทางครับ Wolverine มันก็ไปสาย พี วี พี เลยใช่ไหม คิดว่ามิสเตอร์ Fantastic อยากให้มา อยากให้มา แล้วก็น่าจะมาเป็นตัวกอบกู้ชื่อเสียงของสายแดงฮีโร่สำหรับ พี วี อี นะครับ โดยเฉพาะ เอ บี เอ็กซ์ Moon Knight เนี่ยเป็น meta ตั้งแต่ตอนที่มันมาจนถึงปัจจุบัน ยังไม่มีตัวไหนมาโค่น Moon Knight ลงได้นะครับ ยิ่งล่าสุดมี Collection มาอีกก็เลยคิดว่า ตัวที่น่าจะมาโค่น Moon Knight ลงได้เนี่ย น่าจะมีเหลือ option ไม่เยอะแหละนะครับ แล้วผมก็คิดว่าน่าจะเป็น มิสเตอร์ Fantastic แล้วก็อยากให้เป็น มิสเตอร์ Fantastic ด้วย ตัวละครมันก็เท่นะครับ แล้วก็ iconic แล้วก็น่าจะเป็นตัว original ที่แบบ มีชื่อเสียงมีคนรู้จักมากพอสมควรของ Marvel Comics อะนะอืม อันดับที่ หก เอ้ยหรืออันดับที่ห้าวะ อันดับที่ห้าเป็น มิสเตอร์ Fantastic นะครับ แล้วจะไม่มี Nemesis ของเขาได้ยังไง ด็อกเตอร์ Doom ด็อกเตอร์ Doom เนี่ย โอ้โห แฟนแฟนกรี๊ดกร๊าดกันใหญ่เลยนะครับ เดี๋ยว ด็อกเตอร์ Doom มีหลายชุดมากๆใน comic ที่สามารถเอามาเป็น tier สี่ได้นะครับ คือเอาจริงๆแค่ tier สามมึงเอาชุด สองพันเก้าสิบเก้า มาก็ดูไม่ make sense แล้ว แต่ว่าตัวละครมัน ย้อนกลับไปเป็นตัวที่เก่งมากๆนะครับ ทั้งใน พี วี พี ทั้งใน พี วี อี มีครบเครื่องทุกอย่างเลยนะครับ แล้วก็ติดอยู่อย่างหนึ่งคือมันเล่นยากมาก ถ้าเกิดมาเนี่ยผมเชื่อว่ายังไงก็ระเบิด meta ทั้งสองโหมดแน่นอนนะครับ เหมือนยูนิฟอร์มที่แล้ว แล้วก็ น่าจะขึ้นกันหลายคน เพราะว่าผมเชื่อว่าแฟนคลับของ ด็อกเตอร์ Doom เนี่ย โอ้โห เยอะแยะมากนะครับ เออ เป็นตัวละครที่เท่นะครับ มีความเป็นวายร้าย เออ แล้วก็ไม่รู้อ่ะ ผมว่าถ้าเกิด มิสเตอร์ Fantastic มา Doom ก็ต้องมา Doom ไม่มาไม่ได้นะครับ แล้วก็ Doom คือใน comic อย่างที่บอกมีชุดเท่ๆหลายชุดมากนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดมาเนี่ยผมบอกเลยว่ายังไงก็ระเบิด meta หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ด็อกเตอร์ Doom เนี่ยกับ มิสเตอร์ Fantastic นะครับ ผมให้เท่าๆกันโอกาสมาในปีนี้เนี่ย เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ละกันนะครับ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ อันดับที่สาม ลูกรักของผมเองนะครับ บอกเลยว่าเป็น X-Men อีกแล้ว หลังๆเนี่ย Netmarble ชอบ X-Men ใช่ไหมก็ก็ทายว่า X-Men ซะเลย Emma Frost Emma Frost เนี่ยมันก็อยู่ในรายชื่อตัวของคนที่เขาให้โหวตอยากว่าอยากได้การอัปเกรดปีหน้าเนาะจริงพวก Doom หรือว่า Sentry Now ก็อยู่แต่ว่า Emma Frost เนี่ยหนึ่งเลยตัวละครมันมี artifact ที่ unique มากๆที่สุดในเกมก็คือ artifact ที่สามารถสะท้อน damage ได้นะครับผมมีแค่สามดาวก็จริงถ้าเกิดมันมาจริงก็คงต้องเลือกหกดาวให้จากแบบบิงโกอะไรเงี้ย ตัวละครมันสามารถ นั่นแหละพลิกแพลงเล่นได้หลายรูปแบบนะครับโดยเฉพาะใน พี วี พี เนื่องจากมันมีสะท้อนเนี่ยยูนิฟอร์มใหม่ให้ตายเกิดก็เป็น meta แล้วนะครับเออสะท้อนมันโหดมากนะครับแล้วก็สามารถเล่นได้ หลายรูปแบบเล่นได้หลากหลายใน พี วี พี นะครับ คือหลายๆตัวมากในเกมที่มันแพ้สะท้อนนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Sentry Jean Grey Adam Warlock อะไรเงี้ย Thanos ก็แพ้สะท้อนนะครับ อืม แล้วตัวละครมันเนี่ยย้อนกลับไปมันก็ยังสามารถลงตรง พี วี อี ได้ดีในระดับหนึ่งก็เลยคิดว่าอาจจะเป็น two way character ที่เป็นแบบ premium character ไปอีกทีหนึ่งนะครับ ก็นั่นแหละ ตัวละครมันใช้เพชรซื้อเนาะ ถ้าอยากหาเงินนั่งเงินหน่อยก็ก็นั่นแหละ Emma Frost ไปนะครับผม แล้วถ้าเกิดหน้าเงินมากกว่านี้ ถ้าเกิดอยากหาเงินมากกว่านี้เนี่ย ก็ทำให้เป็นยูนิฟอร์มพรีเมียมไปนะครับ จะได้โดนด่าก็จะได้ได้เงินไปพร้อมๆกันสำหรับ Netmarble นะครับ แล้วก็บอกเลยว่าตัวอวยตัวนะ ตัวอวยผมมากนะครับ เป็นตัวอวยผมมาก โอกาสที่จะให้มาเนี่ยผมคิดว่าประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์เลยสำหรับตัวของ Emma Frost นะครับ ตัวต่อมาเรายังเรายังอยู่กันใน ธีมของ X-Men นะครับ นั่นก็คือตัวของ Psylocke Psylocke เนี่ย ผมว่ามันจะมาแทนที่ Rogue ใน เอ บี แอล แต่ว่าเขาน่าจะให้ระยะเวลา Rogue ในการโลดแล่นอยู่ใน meta ไปอีกสักพักหนึ่งนะครับ อาจจะประมาณ ห้าหก เดือน แล้วก็ค่อยปล่อย Psylocke มาทำให้ Rogue เนี่ยตกกระป๋องไป เพราะว่าบอกเลยว่า Rogue ตอนนี้ม่วง brilliant สามารถทำได้สูงสุดแค่ สิบสอง ล้านประมาณนั้นนะครับ สิบสอง ไม่เกิน สิบสาม ล้านแน่นอน ซึ่งอย่างอีกวันหนึ่งของเป็น อีกวันหนึ่งที่เป็นวันของ Mutant เนี่ย พี่เคเบิลของเราสามารถทะลุ สิบห้า ล้านไปได้แล้วนะครับ เพราะฉะนั้น ตัวที่จะมา cap เอ บี แอล สิบห้า ล้านเนี่ย คิดว่าน่าจะเป็นตัวของ Psylocke แล้วก็น่าจะเป็นตัวของ Psylocke แหละ เพราะว่าไม่น่าไม่น่าเป็น Polaris อะไรอย่างเงี้ยหรอกมั้ง เพราะว่าผมเชื่อว่า Psylocke เนี่ยมี base แฟนหรือว่ามีฐานแฟนแฟนคลับที่เยอะกว่า มีคน มีคนชอบเยอะกว่า มี simp เยอะกว่านะครับ เพราะว่าตัวของมันก็สวยอะไรเงี้ยเนาะ ตัวมันเซ็กซี่มากนะครับ แล้วก็ตัวของมัน iconic มากๆนะครับ โอ้ แต่ละชุดใน comic คือแบบเท่ๆทั้งนั้นเลย คิดว่า Psylocke เนี่ย ยังไงก็ต้องมาว่ะ ตรงนี้ผมให้ ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยได้ป่ะปีหน้า คือยังไงก็มาเชื่อผมเถอะ นะครับ อันดับที่สอง Psylocke อันดับที่หนึ่งมีสองตัวนะครับ อันดับที่หนึ่งเนี่ยผมยกให้ คู่พี่น้อง Maximoff นะครับ Scarlet Witch กับ Quicksilver โอกาสที่จะมาเนี่ย เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ตัวของ Scarlet Witch แน่นอน ฐานแฟนคลับเยอะมากนะครับ คนชอบเยอะมาก แล้วก็ด้วยความที่ผมมองว่ากัปตันมาเวลอะตัวละครมันไม่ได้เก่งขนาดนั้นด้วยแหละ คือในระดับ tier สี่ทำคะแนนห่างจาก Scarlet Witch บิลเท่าๆกันนะ ใน เอ บี เอ็กซ์ แค่ สอง ล้านนะครับ ใน เอ บี แอล ก็สูงสุด peak ๆก็แค่แบบ สิบสอง สิบสาม ล้านนะครับ คือดูยังไงก็เป็นทางผ่านไปหาตัวละครสายสากลผู้หญิงฮีโร่ที่ดีกว่า และอะไรจะดีไปกว่าตัวอย่าง Scarlet Witch ซึ่งอยู่ในเงื่อนไขเดียวกันด้วยนะครับผมสามารถลง เอ บี เอ็กซ์ ลง เอ บี แอล ได้ในเงื่อนไขเดียวกันหมดเลยนะครับ ผมก็เลยคิดว่ายังไง Scarlet Witch ก็ต้องมาแทนที่กัปตันมาเวลในสักวันหนึ่ง เพราะว่าไม่มีตัวไหนที่จะดูเหมาะไปกว่า Scarlet Witch แล้วนะครับ Jane Foster เหรอ Quasar เหรอ Angela เหรอ ไม่น่าเป็นไปได้ครับ Singularity เหรอ ไม่ไม่น่าเป็นไปได้ครับ เพราะงั้น Scarlet Witch ยังไงก็ยังไงก็มาครับ ผมมั่นใจมาก ส่วนอีกตัวหนึ่งเนี่ยที่ผมคิดว่าน่าจะมา เหมือนเหมือนกันนะครับ ก็คือตัวของ Quicksilver Quicksilver เนี่ยก็ถ้าพี่นางมานางจะไม่มาได้ยังไงนะครับ ตัวละครมันอาจจะไม่ได้มีบทบาทมากสักเท่าไหร่ ถ้าเกิดจะเอาไปปัน ถ้าเกิดจะเอาไปเป็นสาย พี วี อี อะเนาะ แต่ถ้าเกิดเป็นสาย พี วี พี เนี่ยผมบอกเลยว่า Quicksilver น่าจะเป็นตัวที่ป่วนมากนะ เพราะว่าเอาจริงๆ ตอนนี้ตัวละครมันก็ยังถือว่าป่วนมากๆ จากสกิลสี่ที่เป็น สกิลเจาะ iframe นะครับ แล้วก็สกิลห้าที่ iframe ค่อนข้างนาน แล้วก็ยาว แล้วก็มี เอ โอ อี ที่กว้างมาก ตอนนี้ยังเป็น Meta เอ ซี นะผมใส่เกียร์โลบหลอมให้เลย ก็คิดว่าถ้าเกิดมาเนี่ยน่าจะมาคู่กัน แล้วก็ Quicksilver น่าจะบิวไปทางสาย พี วี พี ล้วนๆเลยนะครับ แล้วก็ Scarlet Witch เนี่ยก็เป็นสาย ABX ABL เนาะ ประมาณนี้นะครับ สิบเอ็ด ตัวละครที่ผมคิดว่าน่าจะมาในปี สองพันยี่สิบสี่ เพื่อนๆมีตัวไหนบ้าง คอมเมนต์ ห้า ตัวละครที่คิดว่าจะมาในปี สองพันยี่สิบสี่ ของเพื่อนๆได้ข้างล่างเลยนะครับ แล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย